โอ้โห เมื่อกี้ยังหมอกฟ้าอยู่เลยนะลุง ทำไมตอนนี้โลกมันเขียวซะงั้น
เพราะนี่คือยุคของการเติบโต และจักรวาลกำลังจะได้ยินเสียงสำคัญมาก เสียงของการเกิดและการดับ
ลุง นั่นอีกแล้ว ใต้ต้นไม้มีหน้าโผล่มาอีกแล้ว จักรวาลนี่เหมือนโรงเรียนที่มีครูใหม่ลงมาตลอดเลยนะ
เออ แต่ครูคนนี้สอนยากที่สุด นี่คือ พระโกณฑัญญะพุทธเจ้า พระองค์สอนสิ่งมีชีวิตยุคต้นว่า เกิดก็แค่เกิด ดับก็แค่ดับ แต่ใจที่เห็นไม่เคยดับ
ลุง ผมตามไม่ทันแล้วนะ อะไรที่เห็นแต่ไม่ดับ
เหน่ง เวลาแกเห็นใบไม้ผลิดอก แล้วมันร่วง แกก็รู้ใช่ไหมว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนตามธรรมชาติ
รู้สิลุง ก็เห็นกับตา
นั่นแหละผู้รู้ ส่วนใบไม้นั่น มันคือสิ่งที่เกิดแล้วดับ
อ้าว แปลว่าผมคือผู้รู้
รู้แบบไม่หลงตัวเองอะ ใช่ ถ้ารู้แต่หลง ก็เป็นผู้รู้แบบครึ่งๆกลางๆ พระโกณฑัญญะสอนจักรวาลว่า ความเกิดดับไม่ใช่ความทุกข์ การไม่ยอมรับมันต่างหากที่ทำให้ทุกข์
อืม งั้นทุกอย่างที่ผมกลัวว่ามันจะหายไป จริงๆแล้วมันก็ต้องหายตั้งแต่แรกใช่ไหมลุง
ถูกต้อง ชีวิตเรามันไม่ได้ผูกไว้กับสิ่งที่หาย แต่มันผูกไว้กับสิ่งที่เห็นการหายไปอย่างรู้ตัว นี่คือเหตุผลที่พระโกณฑัญญะถูกเรียกว่า ผู้รู้แจ้งในความเกิดดับ เพราะสอนให้ทุกชีวิตไม่หลงกลสิ่งชั่วคราว
งั้นผมควรหยุดยึดทุกอย่างทุกเรื่องเลยไหมลุง
ไม่ต้องหยุดยึด แต่ต้องรู้ว่าที่ยึดมันเปลี่ยนตลอด รู้แบบนี้ก็ไม่ทุกข์แล้ว